สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะกับช่องKappaBoi และวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวทางด้านของ Red Magic 6 นะครับซึ่งเป็นโทรศัพท์ gaming อันใหม่ที่ทาง Nubia ได้ปล่อยออกมานะครับและทาง Nubia เองนะครับก็ได้ใจดีส่งตัว Red Magic 6 มาให้ผมได้รีวิวกันด้วยนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับจากทาง Red Magic นะและถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับที่จะสั่งซื้อตัวทางด้านของ Red Magic นะครับทางด้านของ Red Magic เองนะครับก็ได้ทำการเปิดขายที่เพจของเขาใน Lazada เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเองก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆหาไม่เจอจริงๆผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะและเพื่อไม่เป็นการรอช้านะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มจากทางด้านของตัวกล่องของ Red Magic กันก่อนละกันนะครับว่าในกล่องเองนะครับมีอะไรแถมมาบ้างนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับทางด้านของตัวพลาสติก cover อันนี้นะครับก็จะมีทางด้านของตัวสแกนลายนิ้วมือให้เราเห็นด้วยนะซึ่งใช่ครับตัวโทรศัพท์ Red Magic 6 รุ่นนี้นะครับมีระบบการสแกนลายนิ้วมือให้ด้วยนะครับก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายต่อการใช้งานนะครับผมก็ชอบนะผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคเลยนะและส่วนทางด้านของการดีไซน์กล่องนะครับก็เรียบง่ายสวยหรูออกแนว cybortic นิดหน่อยนะครับก็สไตล์ของ gaming นะฮะก็บอกเลยว่าค่อนข้างเท่แหละฮะแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นครับประเด็นของเราก็คือมีอะไรอยู่ในกล่องบ้างนะครับซึ่งถ้าเกิดเราเปิดมานะครับเราก็จะเห็นทางด้านของหัวชาร์จนะครับที่อยู่ทางด้านของขวาล่างนะซึ่งหัวชาร์จที่เขาจะแถมมาด้วยนะครับก็จะเป็นทางด้านของหัวชาร์จ 30 วัตต์นะครับแต่ว่าทางด้านของตัวโทรศัพท์เองสามารถชาร์จได้สูงถึง 66 วัตต์เลยนะครับซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้นะครับเพื่อนๆก็จะต้องไปซื้อแยกมาอีกทีนึงนะครับนอกจากว่าเพื่อนๆจะซื้อเป็นทางด้านของ Red Magic 6 Pro นะครับเขาก็จะแถมหัวชาร์จ 66 วัตต์ให้ด้วยนะครับก็บอกเลยว่าชาร์จกันมันแน่ๆนะฮะแต่ถ้าเกิดเรามองไปอีกมุมนึงนะครับก็จะเป็นทางด้านของสายชาร์จนะครับซึ่งจะเป็นหัวชาร์จแบบ USB-C ทั้ง2ด้านนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างดีนะค่อนข้างดีนะครับดีดีใช้ได้ใช้ได้และสุดท้ายแล้วครับทางด้านซ้ายมือเองก็จะมีอีกกล่องหนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นทางด้านของกล่อง manual นั่นเองนะครับและนอกเหนือจากทางด้านของ manual เองนะครับก็จะมีทางด้านของพินจิ้มซิมด้วยนะครับที่ดีไซน์มาก็เก๋ดีเหมือนกันนะผมว่าก็สวยดีนะก็สวยดีนะใช้ได้ใช้ได้แล้วก็จะแถมเคสให้ด้วยนะครับซึ่งเอาจริงๆนะ แถมเคสให้ผมว่ามันดีนะครับมันดีตรงที่แบบว่า Red Magic อะการหาเคสให้มันก็เป็นอะไรที่ยากมากนะครับนอกจากว่าเราจะสั่งซื้อเอาออนไลน์นะครับเพราะว่าในประเทศไทยเองทางด้านของ Red Magic เองก็ไม่ได้มีคนขายเคสเยอะขนาดนั้นนะครับนอกจากว่าจะเป็นทางด้านของเพจ Official นะแต่ถ้าเกิดแถมมาให้อย่างนี้ผมว่าก็คุ้มนะดีนะแบบเป็นเคสแบบกันตกนะฮะดีว่ะแต่ตรงกลางผมชอบมากเลยมันโล่งๆอันนี้เป็นอะไรที่ดีนะครับโล่งเนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าดีนะเพราะว่ามันจะช่วยในการระบายความร้อนด้วยนะครับเป็นอะไรที่ดีมากเพราะโดยปกติแล้วเวลาผมเล่นโทรศัพท์อะไรใช่ไหมครับมีเคสหนาๆใช่ไหมมันก็จะทำการแบบอบความร้อนไว้ข้างในอ่ะแล้วมันก็จะทำให้แบบโทรศัพท์มันกระตุกมากๆนะซึ่งอันนี้เองก็จะเป็นอีกดีไซน์หนึ่งที่ทำให้เราเล่นเกมได้อย่างเพลิดเพลินโดยที่ไม่กระตุกเลยนะครับและนี่เองก็จะเป็น manual นะครับแล้วก็ประกันเองนะครับก็ไม่มีอะไรมากก็เก็บก่อนแล้วกันและไหนๆเราก็ดูทางด้านของตัวกล่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันด้วยตัวโทรศัพท์กันเลยแล้วกันนะครับว่า มีดีไซน์อะไรยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของการดีไซน์ที่จะออกเป็นสไตล์ gaming นะครับของตัวโทรศัพท์เองนะ บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบสไตล์ gaming อยู่แล้วนะครับ บอกเลยว่าถูกใจแน่นอนนะครับแล้วทางด้านของตัวกล้องเองนะครับก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ 3 ตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกเองนะครับก็จะเป็นกล้องขนาด wide นะครับ ซึ่งมีความชัดอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ตัวกลางนะครับก็จะเป็น Ultra Wide มีความชัดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็กล้องสุดท้ายก็จะเป็นกล้องขนาด Macro นะครับ ซึ่งจะมีความชัดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็จะมีแฟลชที่ออกมาเป็นสามเหลี่ยมสวยๆ งามๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าเป็นการดีไซน์ที่ผมว่าค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างดีใช้ได้เลย แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆพลิกออกไปอีกด้านหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นหน้าจอนะครับ ซึ่งจะเป็นหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.8 นิ้วด้วยกันนะครับ และมีความไวของหน้าจออยู่ที่ 165 Hz ด้วยกันนะครับ เป็นหน้าจอโทรศัพท์ที่ไวที่สุดในโลกณตอนนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าโคตรแรงแรงมากๆ และเป็นมือถือรุ่นแรกเลยนะครับที่มีความไวอยู่ที่ 165 Hz ด้วยกันนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับเพื่อนก็จะเห็นทางด้านของลำโพงที่อยู่ทางด้านของบนจอนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็จะมีลำโพงด้านท้ายอยู่อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จะเป็น Dual Stereo นะฮะ คมชัดแน่นอนนะครับ และทางด้านของกล้องหน้าเองก็จะอยู่ด้านบนขวามือตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งก็จะออกแนวตำแหน่งแบบแปลกๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าผมเข้าใจนะ เพราะว่าเวลาเราจับโทรศัพท์ gaming ใช่ไหมครับ เราก็จะจับประมาณนี้นะครับ พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ถ้าเกิดว่ากล้องอยู่ตรงกลางอ่ะ มือเราก็จะไปบังใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่ากล้องมันอยู่ฝั่งขวาบนปุ๊บอ่ะ นิ้วเราก็จะไม่มีการบังอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ บอกเลยว่าเป็นการดีไซน์ที่ค่อนข้างที่จะสนับสนุนคนเล่นเกมเป็นอย่างมากนะครับ บอกเลยว่าใส่ใจเอามากๆเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามาดูด้านข้างของตัวโทรศัพท์เองนะครับ ก็จะเห็นตัว Shoulder trigger อยู่ 2 อันเหมือนเดิมเลยนะครับ ซึ่งแตกต่างจากเดิมตรงที่ว่า Shoulder trigger อันนี้นะครับ มี touch sampling อยู่ที่ 400 Hz นะครับ บอกเลยว่าเร็วตอบสนองไวแน่นอนนะครับ แล้วถ้าเกิดมองดีๆนะครับ ตรงนี้เองก็จะเป็นทางด้านของตะแกรงนะครับ ซึ่งสำหรับท่านที่สงสัยนะครับว่ามีตะแกรงไว้ทำไม มันเป็นตะแกรงระบายความร้อนของทางด้านของพัดลมข้างในเครื่องนะครับ ใช่ครับ โทรศัพท์ Nubia รุ่นนี้ก็มีพัดลมระบายความร้อนอยู่ในเครื่องเหมือนกันนะครับ และบอกเลยว่าระบายความร้อนได้ดีมากๆ และเป็นจุดเด่นหนึ่งของโทรศัพท์รุ่นนี้เลยนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์รุ่นนี้เองนะครับ สามารถระบายความร้อนได้ดีกว่าโทรศัพท์ทั่วไปมากมายเลยนะครับ และเหมาะมากๆสำหรับการเล่นเกมด้วยแหละ และนอกจากนั้นนะครับก็จะมีทางด้านของปุ่มเปิดปิดโทรศัพท์เองนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ แล้วถ้าเกิดหันมาด้านข้างนะครับ ทางด้านมุมนี้เองก็จะเป็นทางด้านของลำโพงนะครับรูเสียบชาร์จ USB-C นะครับ แล้วก็ทางด้านของที่ใส่ซิมนะครับ ซึ่งโทรศัพท์รุ่นนี้นะครับก็จะรองรับอยู่ 2 ซิมอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไม่สามารถเพิ่มทางด้านของ Memory ได้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องเองก็มาพร้อมกับ Memory ที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะ อยู่ที่ว่าเราซื้อเป็นเวอร์ชันไหนด้วยนะครับถ้าเกิดเราหันมาอีกด้านนึงนะครับ เราก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าจะมีทางด้านของ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็ตะแกรงระบายความร้อนอีกอันนึงนะครับ ก็จะออก 2 ด้านเลยนะครับ ก็ดีแหละ ก็จะช่วยในอีกระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีทางด้านของปุ่มขึ้นลงนะครับ ซึ่งปุ่มขึ้นลงอันนี้นะครับ ไม่ใช่ตัว mute อย่างใดนะครับ ซึ่งเพื่อนๆเองก็อาจจะคิดว่า อ๋อ มันเป็นแบบที่ปิดเสียงของตัวเครื่องเองแหละ มันไม่ใช่นะครับ มันก็คือทางด้านของ Gaming Mode นะครับ ถ้าเกิดเราเปิดมาปุ๊บนะครับ เราก็จะอยู่ในสถานะของ Gaming Mode ทันทีเลยนะ ซึ่งเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ซึ่งจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ เราจะอยู่ในสถานะ Gaming Mode นะครับ ซึ่ง Gaming Mode นี้นะครับ ก็จะบ่งบอกให้โทรศัพท์นั้นเข้าสู่โหมดที่ใช้พลังงานเยอะขึ้น แล้วก็เข้าสู่โหมดที่จะทำให้ตัวโทรศัพท์เองใช้ประสิทธิภาพของตัวเครื่องเองให้ได้มากที่สุดในเวลาเล่นเกมนะครับ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่แจ่มแมวมากๆนะครับ แต่นอกจากนั้นนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆน่าจะชอบจริงๆนะครับสำหรับสาย gaming เลยนะครับ ก็คือทางด้านบนเครื่องเลยนะครับ รูแจ็คหูฟังนั่นเอง ซึ่งแปลว่าอะไร แปลว่าเพื่อนๆสามารถเสียบหูฟังแบบสายได้นะครับ บอกเลยว่าดีมากๆสำหรับคนที่อยากจะใช้หูฟังแบบสายนะครับ โดยที่ไม่ต้องแบบไปเสียบแบบตัวเสริมเพิ่มอะไรเลยนะครับ อันนี้เองก็จะตอบโจทย์คนที่จริงจังกับ gaming มากๆนะครับ ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ และแน่นอนแหละครับว่านอกเหนือจากการที่ตัวโทรศัพท์เองนะครับที่มีการดีไซน์ที่สวยหรูและมีฟังก์ชันเยอะแยะมากมายจากรอบนอกนะครับ ในเครื่องเองนะครับ หรือระบบของเขาเองก็มีดีเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Touch Sampling ของหน้าจอที่มีสูงถึง 500 Hz นะฮะ แล้วก็ Multi Touch อยู่ที่ 360 Hz นะฮะ บอกเลยว่าตอบสนองไวแน่นอนนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ ทางด้านของตัวเครื่องนี้นะครับ ก็จะใช้ CPU เป็นทางด้านของ Snapdragon 888 Octa Core 2.84 GHz นะครับ บอกเลยว่าแรงมากๆแน่นอนนะครับ และส่วน OS เองนะครับ ก็จะรันด้วย Android ที่จะเคลือบด้วย RedMagic อีกทีหนึ่งนะครับ และส่วนของ GPU เองนะครับก็จะเป็นทางด้านของ Adreno 660 นะครับ และส่วนของหน่วยความจำนะครับ ทางด้านของ RAM เองก็จะใช้เป็น LPDDR5 นะครับ และส่วน ROM เองก็จะใช้เป็น UFS 3.1 Ultra Fast Flash Memory นะครับ บอกเลยว่าไวแน่นอนและดีแน่นอนนะครับ และสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวเครื่องนี้เองนะครับ ก็จะมีความจุอยู่ที่ 5,050 มิลลิแอมป์นะครับ บอกเลยว่าเล่นได้จนตัวเปื่อยแน่นอนนะครับ และถ้าเกิดแบตหมดจริงๆ เพื่อนๆก็สามารถซื้อแบบ Fast Charge แบบ 66 วัตต์ชาร์จได้อย่างรวดเร็วแน่นอน ซึ่งโดยรวมแล้วนะครับ สเปคแต่ละอย่างนี่คือสุดจัดๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฟังก์ชันต่างๆ หรือก็คือฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับ บอกเลยว่าสุดจัดๆ และจะเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมให้เราได้ดีมากๆเลยครับ เนื่องด้วยการตอบสนองที่ไวกว่าเดิม และก็ Shoulder Trigger ที่จะช่วยในการบังคับปุ่มได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่เป็นจุดเด่นของเครื่องเครื่องนี้เลยนะครับ และถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจที่จะซื้อโทรศัพท์นี้จริงๆนะครับ ผมก็ขอย้ำอีกหนึ่งทีนะครับว่าเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ Lazada ได้เลยนะครับ เพราะว่าทาง RedMagic เองก็ได้เปิดเพจ Official ของเขาแล้วนะครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆหาไม่เจอจริงๆ เพื่อนๆก็สามารถกดไปที่ลิงก์ข้างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้กดเข้าไปซื้อได้ทันทีเลยนะครับ หรือเข้าไปส่องดูก่อนก็ได้นะครับ ว่ามีสเปคอะไรบ้างที่เพื่อนอยากจะซื้อไหม หรือว่าจะไปดูของแต่งเสริมก็ได้นะครับ และใช่ครับ โทรศัพท์รุ่นนี้มีของแต่งเสริมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพัดลมเพิ่มไปอีกนะครับ เพิ่มให้โทรศัพท์นั้นเย็นลงไปอีกนะฮะ หรือแม้กระทั่งตัวหัวชาร์จ 66 วัตต์ก็สามารถสั่งซื้อได้เหมือนกันนะครับ บอกเลยว่าเป็นค่าที่เหมาะสำหรับสายเกมเมอร์มากๆเลยนะครับ ซึ่งโดยรวมเองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ และถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ ทางด้านของ Red Magic เองก็จะได้ใจดีส่งตัวใหม่มาให้ผมได้ทดลองกันอีกนะฮะ และไงก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่ได้ทำการรับชมกันด้วยจนถึงณตอนนี้นะครับสำหรับวันนี้เองผมก็ขอตัวลาไปก่อน และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ แล้วเจอกัน เย้